สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำสารชีวภัณฑ์กำจัดโรคพืชแมลงของบริษัท World Class Innovation จำกัด ดิฉันอนัดาขำเนียม by City Edit Team ค่ะ วันนี้นะคะมานำเสนอนะคะสารชีวภัณฑ์กำจัดแมลงหรือกำจัดศัตรูพืชนะคะ ที่ชื่อว่าเมตาไลท์ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเมตาไลท์ดียังไง เมตาไลท์นะคะคือเชื้อเมทาไลเซียมนะคะ สายพันธุ์ เอ็ม เอส นะคะ เอ็ม เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ สายพันธุ์นี้ดียังไง สายพันธุ์นี้นะคะเป็น ถูกคัดเชื้อมาอย่างดีนะคะ ได้รับการขึ้นทะเบียนวัตถุอันตรายจากกรมวิชาการเกษตรนะคะ ยังได้มาตรฐาน ไอฟอม แล้วก็เครื่องหมายการค้า Organic Thailand นะคะ ปลอดภัยกับ คนและสัตว์นะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ เมตาไลท์ทำงานยังไง เมตาไลท์นะคะ เป็นเชื้อเมตาไลเซียม เชื้อเมตาไลเซียมก็คือเชื้อราหนึ่งเชื้อรานะคะ ที่ กินแมลงเป็นอาหารค่ะ แล้วเขาก็จะทำลายได้ดีมากเลยสำหรับเพี้ยไฟ ไรแดงนะคะ แล้วก็ยังได้เรื่องของตระกูลตระกูลเพี้ยอื่นๆด้วย แล้วก็ยังได้เรื่องของหนอนค่ะ หนอนเจาะหนอนกอหนอนกินใบหนอนเจาะเมล็ดหนอนเจาะลำต้น เมตาไลท์ก็เอาอยู่ด้วยค่ะ เรามาดูกันนะคะ เมตาไลท์ทำงานยังไง เมื่อเรานะคะผสมนะคะลงเมตาไลท์ในในอัตราส่วน ร้อยกรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ เข้าไปในถังนะคะ คนให้ละลายแล้วเราก็ฉีดพ่นนะคะ ลงที่ใบลำต้น หรือในพื้นที่ที่มีการระบาดโรคแมลงได้เลยนะคะ เชื้อเมตาไลเซียมจะเข้าไปกัดกินค่ะ แมลงนะคะ แมลงก็จะเกิดอาการติดเชื้อค่ะ พอแมลงติดเชื้อแมลงก็จะอยู่ภาวะป่วยค่ะนะคะ ป่วย แมลงก็จะหยุดทำร้ายพืชของเรา ไม่ว่าจะ ทำให้ใบพืชเราเสียหาย ก็จะไม่มีการเสียหายเพิ่มนะคะ แต่ยังคงมีเหลือตัวของ เพี้ยให้เราพบเห็นอยู่นะ ประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ ตัวเชื้อเมตาไลเซียมนะคะ ก็จะกัดกินแมลงไปเรื่อยๆนะคะ จนแมลงตายค่ะนะ แล้วที่สำคัญก็จะไม่ไปไหนนะคะ ถ้ากินแมลงตัวหนึ่งแล้วนะคะ เชื้อเมตาไลเซียมก็ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อมีแมลงผ่านมาหรือมาโดนตัวเชื้อที่มันยังคงค้างอยู่ที่ใบและลำต้นนะคะ เชื้อเมตาไลเซียมก็ยังทำงานต่อเนื่องนะคะ เป็นตัวที่เป็นฐานเฝ้าดูแลพืชให้เราเป็นอย่างดีเลยค่ะนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ อัตราการผสมค่ะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยกรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ก็สามารถฉีดพ่นได้เลย ฉีดพ่นเนี่ยค่ะห่างกันอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบห้า วันนะคะ ต่อรอบหนึ่งได้เลยหรือขึ้นอยู่กับการระบาดของแมลงและที่สำคัญยังเก่งมากด้วยนะคะยังเก่งมากเกี่ยวกับเรื่องของตัวที่เป็นดักแด้หรือตัวที่ยังไม่ได้ฟักไข่ เหมือนแมลงค่ะเพี้ยเนี่ยไข่ไว้ในแปลงเรานะคะ ตัวเจ้าเมตาไลเซียมก็จะกัดกินไข่นั้นได้อีกด้วยนะคะก็จะป้องกันได้ดีมากๆเลยเกี่ยวกับโรคแมลงนะคะเรื่องของตัวที่เป็นดักแด้หรือกำลังฟักไข่อยู่ตัวนี้ก็เข้าทำลายได้ดีค่ะนะคะซึ่งสารชีวภัณฑ์ตัวเมตาไลท์นี้นะคะสามารถใช้นะคะควบคู่กับเคมีได้ทุกชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นยา กำจัดแมลงเป็นเคมีนะคะหรือเชื้อรานะคะบางตัวนะคะ และที่สำคัญค่ะยังใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์ชุดคู่หูนะคะเวิลด์แพลนได้ดีมากๆจะเสริมฤทธิ์กันนะคะส่งผลทำให้พืชเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็ปลอดภัยจากโรคแมลงได้ดีมากๆเลยค่ะ